โอเคเอาเลยไม่เป็นก็ได้คู่จิ้นโยติสมภพอะไรนั่นน่ะ
ไม่อยากทิ้งกันมันนาน รู้ไหม แล้วเมื่อไรติด ติดติดติด ติดติดเมื่อไรจะมีสักทีวะ
ใช่ไหมสมภพเม้นนานแล้ว
ไม่รู้ อืม
สมภพเม้นนานแล้วแล้วก็เจอของจริงปาล์มได้ข่าวว่ามึงไปเม้นอีกเหรอ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
พี่ปาล์มช็อกโกแลต
ได้ข่าวว่าไปเม้นอีกเหรอ
ฮะ
ที่ผมเดิน
รักนะจุ๊บ
ปาล์มนี่เขามาบอกว่าปาล์มไปเม้นอีกเหรอ
ไหวแล้ว ว่าอะไร
ไม่รู้ อ๋อเออ
ฮะ
เขาบอกว่าปาล์มไปเม้นอีกเหรอ
เม้นใครอ่ะ
นั่นน่ะ
ฮะ
เห็นคนเม้นปาล์มมอซอปาล์มมอซอทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ผมปาล์มโยติกา
อะไร
เบื่อแล้วความโสด
ทุกคนอย่าปั่นนะคะพอดีว่าดิวคิดจริง แล้วมึงจะลอง พอเราดีพอเราดีกันก็ทำให้เราโกรธกันพอเราโกรธกันก็หาว่าเราใจร้ายใช่ไหมเติ้ล พอเราโกรธกันก็บอกว่าให้ดีกันเร็วๆแต่พอพูดรู้ใจพอดีกันเอ้าก็มาเกงเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออ
สมภพเน้นนาน เลิกปั่นเถอะอย่าปั่นให้เขาทะเลาะกันสิอยากให้เขาดีกัน เลิกปั่นเถอะ
เออ
ขอบคุณนะครับ
มันมีอะไรกับอำนาจเจริญนักหนาวะ
อ้าว อ้าว อ้าวถ้าน้องอยากรู้เรื่องนี้จ่ายมาห้าร้อย
ไม่ไม่ไม่ต้องว่าคนอื่นหรอกปามมอซอ
อ้าว